สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ การเก็บค่า contribution นะครับ part 2 part แรกที่เราวิ่งในเมืองคาปิออนไปแล้วนะครับ ก็จะได้ราวๆพันกว่าๆเนาะพันต้นๆ ถ้าเกิดใคร ที่ มันไม่ทันใจอะเนาะ อยากได้คอนไวๆเนี่ย ก็มาทำต่อได้เลย คือ quest ที่ผมจะเอามาแนะนำวันนี้นะครับ ก็ จะเป็น quest แถบ ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ของแผนที่ก็คือแถบนี้ เนี่ยครับ ตั้งแต่นอตไกอาเนี่ยครับ ลิทึม ลูทึมเนี่ย ลูทึมลูตัม แมนชาประมาณนี้ครับ อยู่ประมาณนี้ เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าจะรับ quest อะไรบ้าง ก่อนอื่นนะครับ วิ่งจากคาปิออนนะครับ วิ่งมาผ่าน node กาบิโนฟาร์มวิ่งมานอตไกอาเฟอร์รี่นะครับ node นี้เลยนะครับ พอมาถึงเสร็จปุ๊บ จะมี NPC อยู่ 2 ตัวที่เราต้องรับ quest นะครับ เป็น NPC ตัวนี้ นะครับ ยักษ์ตัวนี้นะครับ คุยเลย รับ quest ได้ทุกวันนะครับ quest พวกนี้รี 22 นาฬิกาของไทยนะครับ โอเค แล้วก็รับจากเด็กผู้หญิงคนนี้ครับ ผู้ชายสิ เด็กผู้หญิง ผู้ชาย ผู้ชาย โอเค node นี้นะครับ North Gaia เรารับ2 quest นี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็ จะเดินทางไป node นี้ต่อ ลูทัมเซนทรี เซนไทโพสประมาณนี้ พี่อ่านถูกขออภัยนะครับ วิ่งไปเลย โอเคครับ เรามาถึงแล้วนะครับ ยังงงกับชื่อมันเนี่ยอ่านไม่ออก ช่างมันช่างมัน นี่นะครับ node นี้นะครับ เอาใหม่นะครับลองมองนะครับ North Gaia มา South Gaia แล้วก็วิ่งมานี่เลยครับ ลูทึม หรือมันอ่านว่าเซนลี่เอาช่างมันเถอะ โอเค วิ่งมาปุ๊บ มา NPC ตัวนี้นะครับ คุยกับมัน มันมี2 quest นะครับ เราไม่รวม quest นี่นะอันนี้ test run ช่างมัน มันจะมี2 quest ก็คือเป็น quest ล่ามอน quest หนึ่งจะได้หนัง กับอีก quest หนึ่ง มันจะเป็นการส่ง เอาหนังอันนี้ครับ2อัน แล้วก็มาส่งมันจะได้คอนอีกนิดนึง แต่หลักๆที่เราทำก็คือ quest พวกนี้ครับ ที่ได้200คอนเนี่ยมันจะได้ทุกวันเลย โอเค แล้วเราก็วิ่งไปต่อที่ตรงประมาณนี้ครับนะครับ อยู่ข้างๆแมนชาฟอเรสเนี่ยครับ อยู่ประมาณนี้ครับ ลองวิ่งไปดู เดี๋ยวผมจะ พาไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไง อย่าวิ่งเลยไกลนะครับ อย่าปล่อย auto เพลิน เดี๋ยวม้าจะตายได้ มันแซงเลย เอานะครับถึงแล้วครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับมันจุดสังเกตก็คือตรงนี้นะครับใน minimap มันจะเป็นทางขาดขาดนะครับ โอเคนี่ก็น่าจะทำ quest เหมือนกัน เราจะรับ quest จาก NPC 4 ตัวนะครับก็คือ3ตัวนี้แล้วก็ตัวนู้นนะครับ ขึ้นทองทอง ส่วนใครยังไม่ทำ quest ปกติ quest ที่เป็น quest บ้านเป็น quest รูปบ้านเป็น quest combat พวกนี้ครับก็ทำให้หมดไปก่อนก็ได้ครับ ได้ contribute เหมือนกัน โอเคเราก็จะรับทั้งหมดเนาะ รับแล้วคราวนี้ก็คือหมดแล้วที่ผมทำต่อวันนะ ในฝั่งของ ตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองคาปิออนเนี่ยผมจะทำแค่นี้1 2 3 4 5 6 7 6 quest หรือ7 quest 1 2 3 4 5 6 7 quest 7 quest quest ละ200 con ถ้วนนะครับ ก็ได้อีก 1,400แล้ว โอเคเรามาดูกันมันให้ค่าอะไรบ้าง quest นะครับจะมีอยู่3จุดที่เราต้องไปก็คือจุดนี้ ไกอาเนี่ยครับ node เมกไกอาเลย เป็น node ที่มันจะให้ค่ากบนะครับพวกกบ แล้วก็ฆ่าไปเลยครับฆ่าไปเรื่อยๆแล้วก็ เราก็จะวิ่งมา node นี้ต่อเนาะเป็น node ของแมนชา เราก็ฆ่าตรงนี้มันก็จะเสร็จอีก แล้วก็ค่อยวิ่งมา node นี้ก็ได้ ก็คือ3 node เนาะ ที่เราจะไปล่า monster กัน ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วแต่ความสามารถในการ ฆ่ามอนเนาะ โอเค ผมก็จะเตรียม น้ำยาเขียวมาเยอะๆ แล้วก็เลย มี คนด้วยอย่าลืมเก็บของหรือเปิดสัตว์เก็บของนะครับ แถวนี้บางทีผมมาทุกวันผมได้ใบบอสเกือบทุกวันนะครับ ได้ใบบอสบ้างได้ขยะได้อะไรก็ เป็นเหมือนการเก็บตังค์อีก ช่องทางหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ได้วันไหนไม่ได้ต้องเวลจริงจังมากหรือว่าเราจำเป็นจะต้อง เราไม่รีบอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มาทำทุกวันได้พวก quest พวก con พวกนี้ ซึ่ง con ถ้าเกิดใครไม่พอใจในการเก็บค่า con วันละพันกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ 2,000 อยากได้เร็วกว่านี้ก็ ผมแนะนำนะครับ สร้างตัวละครขึ้นมา ให้เต็มเลยนะครับ แล้วคุณก็ ทำมันทุก quest นะครับของ Combat นะครับเนี่ยครับ Combat Quest คืออันนี้ครับรูปดาบเนี่ยครับ เปิดแค่ปิดหมดเลยครับ แล้วเปิดรูปดาบอันเดียว คุณวิ่งตั้งแต่เมืองเกิดครับทำ quest ผีดำ quest เนื้อเรื่องที่เป็นสีเหลืองนะครับ ตกใจสีเหลือง แล้วก็ quest ทุกตัวที่เวลาเราเปิด Combat แล้วจะเห็นเนี่ย มันจะเป็น quest ที่เกี่ยว ที่เป็น side story รูปบ้านนะครับ มันจะเป็นรูปบ้าน เนาะตรงสัญลักษณ์ตรงเนี้ย มันจะเป็นรูปบ้าน อันนั้นนะครับทำได้ทุกตัวละครแล้วก็ มันก็จะได้ค่า con ตั้งแต่ประมาณ 50 ถึง101 120อะไรเงี้ยครับ ก็ ลองทำดู ส่วนของผมนะครับ ผมเล่นมาประมาณ 4 ตัว ที่50นะ4-5 ตัวเนี่ยประมาณเนี้ย ไม่แน่ใจกี่ตัวแล้วอ่ะ ก็มีวิเล่นตัวแรกเลย ทำ quest หมด ซามูทำ quest หมด ธนูนักธนูทำ quest หมด แล้วก็ ซอก็ทำ quest ทั้งหมด ไทเมอร์น้องใหม่ทำ quest หมดเลย1 2 3 4 5 ตัว 5 ตัวนะครับผมเวลาผมทำ quest นะครับ อันนี้นอกเรื่องนิดนึง ผมทำ quest ตั้งแต่เมืองเกิดเนี่ยครับ ไล่เนี่ยครับเราเกิดนี้ใช่ไหมครับ ไล่ยาวมาเลยครับทำทุก quest ที่เป็น combat นะครับ ไล่ยาวตามทางเลยครับ มันให้ไปไหนวาเลีย ลงมาไฮเดล ลง แล้วก็มันจะออกละออกซ้ายนิดนึงมาเก็บ quest ตรงนี้ แล้วก็ลงมานี่ครับ แถวแถวคอซัลลูน ตรงนี้ แล้วก็วิ่งมานี่ครับกรีด แล้วมันก็จะให้วิ่งขึ้นมา แถวๆตรงนี้ แล้วก็มาผ่านตรงนี้ครับ หอคอยปราสาทตรงเนี้ย เสร็จแล้วเราก็มาคาปิออนซิตี้เนี่ย แล้วก็อาจจะขึ้นมาเก็บแถวนี้ แถวนี้มันมี quest หมดทุกที่ครับ ทุกมุม เนี่ยผมก็ทำหมด เทน คือผมทำหมดเลยครับ ฝั่งเนี่ยครับ ถ้าแบ่งแยกเป็นสองฝั่งนะครับ แบ่งแยกตามตรงนี้นะครับ ไทม์ไลน์ตรงด้านซ้ายนะครับ จะเป็นไทม์ไลน์ที่ เก็บเลเวล1ถึง50ของทุกตัวละครเนี่ย จะอยู่ด้านซ้ายหมด พอเกิน50แล้ว มันจะเริ่มมี quest ส่งไปด้านขวาแล้ว โอเค เราก็จะทำหมดเลยด้านซ้ายเนี่ยครับ วาเลีย เอาวาเลียไฮเดนเป็นจุดแบ่งเนาะ ไล่มาเลยซ้ายมือเนี่ย ถ้าเกิดใครมีของดีๆ อยากเล่นต่อ เก็บเวลต่อให้เยอะๆ ก็มาฝั่งนี้ครับ มีเดีย ก็คือจะเป็น node แถวนี้ ผมยังไม่พูดถึงวาเลนเซียเลยนะครับ เพราะว่า เป็นอะไรที่ Energy ผมก็ส่วนน้อยมากที่มาจากฝั่งวาเลนเซียนะครับ เพราะว่า มันเป็นฝั่งที่ ค่อนข้างโหดอยู่ ถ้าเกิดของไม่ดีแล้วก็ ตีไม่แรง ไปยากด้วยครับ เดินทางลำบาก ผมไม่ชินผมเลยไม่ไป ผมไม่อยู่แค่เนี่ยครับ อยู่ฝั่งซ้าย ทุกตัวเลย โอเค เรามา ต่อ ฟันไปครับ ฟันไปเรื่อย หรือใครจะเอาตัวมาทิ้งไว้ก็ได้นะครับ มีหลายๆตัวแล้ว มีเงินซื้อของหน่อย อาศัยสักบวก15บวก15ก็ได้ครับ ฟาร์มไวๆหน่อย บวก15หลักรอง แล้วก็ชุดบวก7หรือบวกอะไรก็แล้วแต่กำลังทรัพย์เลยครับ ฟันแรงๆหน่อย นักธนูก็ได้ครับ นักธนูวิสาท เก็บมอนไว เอามาครับ ทิ้งไว้แถวนี้ครับ ตัวหนึ่ง ทำทุกวันครับ ไม่ต้องวิ่ง ตัวหลักคุณก็เอาไปเก็บเวล สิงเกาะ โจรสลัด สิงนากาวาเลนเซีย อะไรก็ได้ครับ หรืออยู่เปอร์เซีย ขี้เกียจวิ่งมา ก็ได้ นะครับ quest จบแล้วก็ดูสัญลักษณ์มอนตามแผนที่เอานะครับ ว่า quest เหลือตัวไหนบ้าง แล้วก็ฟันตามจุดมันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันฟันกี่ตัวอะไรยังไง ผมไม่ค่อยดูครับ ผมจะดูแค่มอน มันยังมีจุดสีส้มๆอยู่ แสดงว่าเรายังฆ่า ไม่ครบ quest เราก็จะฆ่าไปเรื่อยๆครับ ถ้าคนน้อยๆหน่อยไวมากครับ ถ้าเกิดตรงนี้มันไม่มีคนมาแย่งเรานะ วนแป๊บเดียว ส่วนมือใหม่ใครจะฟาร์มกบก็เนี่ยครับ แถวนี้ครับ ก็อยู่ได้ยัน ผมอยู่ยัน53 53 ประมาณ53 ก็ ขึ้นอื่นๆนิดนึงก็อยากเปลี่ยนที่ก็เปลี่ยนได้ แต่จริงๆมันอยู่ได้ยาวครับ ถ้าไม่เบื่อซะก่อน เก็บเงินดีใบบอสตกง่ายครับ ถือว่าตกง่ายกว่าที่อื่นเหมือนกันนะ ได้มาเยอะเหมือนกันตอนเล่นแรกๆ สร้างตัว ที่บอกกบ มันหายไปไหนหมด ไอ้มันฆ่าหมดหวะ รอแป๊บนึงครับ รอ ช่วงคูณ2เนี่ยครับ คนเขาขยันเวล ไม่คูณ2เราไม่เวลครับ โอ้ยอีกตัวเดียวอยู่ไหนเนี่ย โอเคแล้วครับ ตรงนี้นี่หมด ไม่ได้ด้วย 2 quest โอเค จบแล้ว เห็นไหมครับ วงกลม quest หายหมด นี่เสร็จแล้ว2 quest เราเดินมาต่อเลยครับ แมนชา <coughs> วิ่งเนี่ยครับ วิ่งพุ่งขึ้นมาได้เลยครับ มันเป็นภูเขาติดๆกัน หาทางขึ้นกัน โอเค ตรงนี้นะครับ เราก็เหมือนเดิมเลย แต่พวกนี้มันอยู่เป็นกระจุกหน่อย ก็ค้างอ่ะ จริงๆมันก็ง่ายทั้งคู่นะ เดี๋ยวคอนเทนต์ของ Contribute ผมอาจจะทำอีกคอนเทนต์หนึ่งเป็นฝั่งมีเดียนะครับ ที่ถ้าเกิดว่างหนักๆเลย ทำตรงนี้เสร็จแล้วก็ว่างอยู่ คือวันนั้นไม่ทำงานหรือไม่เรียน หรือเบื่อ อยากจะชิลๆกับมอน เด็กๆกระจอกกระจอก ก็ ทำคอนต่อได้อีก มีอีกประมาณ 6-7 quest ฝั่งนู้นนะครับ 6 quest ได้ ผมจำไม่ได้ เปอร์เซียกับแถวแถวเหมือง นะ นี่อีก เอามันทุกทาง แต่ผมจะเตือนไว้ก่อน คอนหลัง 300 มันเป็นอะไรที่จริงๆก็คือ 300 แล้วหยุดแล้วพอเลยก็ดีกว่านะครับ ผมก็พอแล้วนะครับ ผมก็คงไม่เก็บแล้ว มันขึ้นแบบมหาโหดมาก สังเกตจากคลิปที่แล้วที่ผมคอน 301 แล้วผม ไปวิ่ง quest คาปิออนได้มาอีก 1,000 contribution นะครับ ถ้าเกิดเป็นคอน 200 ต้นๆ หรือ 200 กลางๆ เนี่ย ถ้า 200 ต้นๆ นี่คาปิออน เผลอๆวันเดียวนี่อัพเลย 1 เวล 1 วัน 1 เวลเลย วิ่งแค่ในเมืองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า 350 เนี่ยอาจจะ 2 วัน หรือ 3 วันเวล แต่คอน 300 นี่ วันเดียวแม่งขึ้นมาไม่ถึงมิล โอ้โห คือไม่ต้องเก็บแล้ว จริงๆก็คือเขาทำตันตรงนี้เลยก็ได้นะ แต่คอน 300 นี่ก็ ยังอยากได้ต่อนะครับ เพราะว่า จริงๆอยากได้เยอะกว่านี้ถ้ามันไม่โหดขนาดนี้นะ เพราะว่ามันหาเงิน ง่ายดี เพราะผมวันๆผมขี้เกียจผมไม่ทำอะไรครับ ผมไม่ค่อยได้ไปฟาร์ม ผมก็จะ สับไม้ ปลูกผักนะครับ ปลูกผักทุกเช้าครับ ก่อนไปทำงาน ปลูกผักไว้9แปลง10แปลง แล้วก็กลับมาก็ ปลูกผักอีกครับ แล้วก็สับไม้เล่นฮอนนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็อาจจะมามี เก็บเวลบ้างนิดหน่อย 5% 2% แล้วแต่อารมณ์นะครับ มีคูณ2นะครับ บาเวลนิดนึง ประมาณ 10% โอเค แมนช่า ครบแล้ว เนี่ยครับ อีก2 quest ครบแล้ว เราจะวิ่งมานี่เลยนะครับ มาจุดตรงนี้เลยนะครับ ตรงกบกับตรงแวนช่านี้ไม่มี trick อะไรนะครับ คือฟันอย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องสนใจอะไร ดูตาม minimap แล้วก็ตัวไหนขาดฟันเลยครับ ผมเป็นซามูนะ แดดไวหน่อย บางอาชีพนี้ก็วิ่งนานหน่อย เนี่ยมาเรื่อยๆเลย โอเค ข้ามน้ำตรงนี้ก็ได้นะครับ เชื่อมกันไว้ ตรงนี้นะครับ มอนที่มันจะให้ค่า ก็คือพวกอย่างเงี้ยครับ ทุกตัวเลยก็ได้ แล้วก็มีตัวพิเศษที่จะให้ค่าแล้วมันหายากๆเนี่ย คือตัวนี้เลย Archer ผมจะเล็งมันก่อนเลย จะมาเล็งกลุ่มอะไรก็ตามที่ฆ่าแล้วฆ่าได้ Archer เนี่ย มันจะมี quest หนึ่งของมัน 15 ตัว เนี่ยครับ ฆ่า Archer เนี่ยครับ 15 ตัว แล้วก็ Bowler ด้วย Bowler ก็หายากกว่า Archer เราจะฆ่าก่อนเลย Bowler นี่เอา 5 ตัวเอง เราก็กวาดมอนไปทั่วครับ แต่โฟกัสที่2ตัวนี้ก่อน ก็คือมันจะอยู่ในเต็นท์แถวๆตรงเนี้ย มันจะมีอยู่ 3-4 ตัวมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด 1 ตัวละ เต็นท์นี่ นอนอยู่ นอนกลางวันอยู่ จะมาฆ่าพวกมันก่อน เพราะว่า มันเกิดน้อยนะ อย่างน้อยๆตรงนี้ฆ่ามันสัก3ตัวครับ ค่อยไปฆ่าข้างในอีก2ตัวได้ มันเกิดน้อย มันเกิดแค่ตรงนี้ประมาณ4ตัว แล้วก็ข้างในเลย โอเค แล้วก็วิ่งเข้าข้างในเลยครับ ผ่านกระจกตรงนี้ครับ วิ่งนี่ครับ มาตรงนี้ ลานไม้ ก่อนอื่นผมฟันในนี้ก่อน นี่ tower จริงๆตรงนี้มีอีกฐานนึงนะครับ ไม่รู้หายไปไหน สงสัยมีคน แล้วไล่ tower มา tower 4แล้ว โอเค tower ครบแล้วนะครับ แล้วก็เต็นท์ เนี่ยนะครับ เต็นท์5อัน เต็นท์กับอันนี้นะครับ แยกกันนะครับ ไหเหล้าเนี่ยครับ แล้วก็ฆ่าไปเรื่อยครับ พยายามหา อีไลท์ Archer นะ ไม่ใช่ตัวนี้นะ จะเป็นตัวดูโหดๆตัวนี้ เนี่ยครับ อีลา Archer 15 ตัว มันจะชอบเหลือมันตัวสุดท้ายประจำ โอเค พอ เรา จริงๆเราก็วนไปเรื่อยๆได้นะครับ แต่ ที่ผมให้เน้นเพราะว่ามันหายากเฉย แล้วก็เรามาจุดตรงนี้นะครับ นี่ มันจะเป็นตัวหุ่นขี้ผึ้ง แล้วก็ค่าหุ่นนะ มันให้ค่าหุ่น5ตัว ตรงนี้จะมีเยอะเลย ถ้าไม่มีคนนะ จุดเดียวก็จบ1 quest เห็นว่า complete แล้ว มันบางทีไม่ได้จบ quest นะ มันจบแค่ละเอียดปลีกยอดของ quest เนาะ แล้วก็เมื่อกี้ผมฆ่าโบเวอร์ไปอีกตัวหนึ่ง มันจะเกิดตรงแท่นนั้น เกิดน้อยครับโบเวอร์เกิดตรงนี้แค่ตัวหนึ่ง แล้วก็อีกที่หนึ่งอีกตัวหนึ่ง ระหว่างนี้ก็ตีหายตีอะไรไป มอนพวกกากๆนี้เราอย่าเพิ่งไปตีมันนะครับ ลูกกระจอก เอาเน้นๆที่มันเฉพาะก่อน เพราะว่าตัวพวกนี้บางทีเราเดินเดินปั่นๆตัวที่เราหายากๆเนี่ย อย่างไอตัว archer เนี่ย เราก็เจอมัน มันก็โดนรัศมีไปด้วยแล้ว มันก็เสร็จไว ซึ่งแถวๆนี้ก็ drop ขยะอาวุธเยอะนะครับ บางอันก็ 30,000 เนี้ย ผมโยนลงร้านเลยไม่ลง AH นะ เพราะว่าหักอะไรแล้ว หักภาษีแล้ว ถ้าเราไม่ได้มี VIP นะ ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เสียเวลาลงด้วย แล้วก็ออกยากมาก โยนลง ร้านไปเลยดีกว่า ได้10,000กว่าก็โอเค พอๆกับลง AH แหละ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้ นะครับ จะมีตรงนี้กับตรงนี้ ที่จะมีหุ่นไม้นะครับ สังเกตง่ายๆ ถ้าเกิดหุ่นไม้ใครยังไม่ครบก็มาเก็บได้ แต่ของเราครบแล้วจากที่เมื่อกี้ โอเค ตีมอนต่อ พยายามหาที่ อาร์เชอร์โบเวอร์ อีไลท์มันอ่านว่าอะไร โอเค ยังไม่จบ ตัวนี้ไม่ต้องฆ่าครับ บอส drop ขยะครับ โอเค หมดแล้ว เห็นไหมครับ หมดพอๆกับอย่างอื่นเลย ซึ่งถ้าเกิดใครไม่ได้โฟกัสตัวนี้ก่อนนะครับ ต้องมาเก็บทุกรอบครับ แต่ก่อนผมว่าเป็น ผมไม่โฟกัสมัน ผมไม่หามันก่อน แล้วมันก็จะเหลือมัน แล้วทำให้ quest ยิ่งช้านะ โอเค เราก็เดินทางไปส่ง quest ได้เลย ใครคอนน้อยๆนี่ขึ้นกระฉูดครับ ตรงนี้ขอบอกเลย ผมมาแรกๆนี่ติดใจเลย มาทุกวัน อันนี้ครับ เดี๋ยว <laughs> ผมขอให้สังเกตคอนผมนะครับ หลัง300ผมจะบอกว่ามันขึ้นประมาณนี้จริงๆ ดูดีๆนะครับ 200นะครับ ผมจะส่งทุก quest ก่อนนะครับ แล้วผมค่อยดูนะครับ 400แล้วนะครับ 600นะครับ 800ครับ ไหนลองส่องๆนะครับ 800ครับ แม่งไม่ขึ้นเลยครับ ไม่ถึงมิลเลยนะครับ ผมไม่ไหวจริงๆ วันนั้นผมก็เพิ่งมาลองสังเกตอ่านดูครับ พอส่งปุ๊บ เราก็มาจุดนี้ต่อครับ วิ่งเหมือนวิ่งย้อนกลับนะครับ เพราะฉะนั้นผมสังเกตดู ผมลองมาชี้อ่านดู ผมบอกว่าถ้าคอนคุณเกิน300เนี่ย มันจะ EXP ที่ได้รับจากคอนนะครับ มันจะ drop ลงมากๆเลยนะครับ นะครับ ดามาเทชลี่นะครับ decrease ผมรอไปแปลนะ มันบอกว่า ลดลงอย่างมหาศาล มันก็จริงนะครับ เราก็มาส่งคนนี้ คนนี้ได้หนังนะครับ หนังจริงก็มี quest หนึ่งอย่างที่ผมบอกครับ ลองมารับดู มันจะให้ส่งเนี่ยครับ แล้วมันจะได้ปลอกแขนเน่าๆมาอันหนึ่ง แต่มันก็ดีครับ ส่ง2อันได้ปลอกแขนเน่าๆมาอันหนึ่ง แล้วก็เอา แล้วมันก็จะได้ปลอกแขน แล้วมันได้คอนด้วยนะครับ ได้80มั้งครับ ผมจำไม่ผิด พอได้คอน80เนี่ย แล้วก็เราก็ รับ quest มันอีก มันก็จะให้เก็บอีก4หนัง แล้วก็เอา ปลอกแขนกากาของมันเนี่ย เอามา ให้มันอีกรอบหนึ่ง มันก็จะให้เราอีก120มั้ง ผมจำไม่ได้เหมือนกัน ผมไม่ค่อยมาส่งเท่าไหร่นะ ผมจะดองมันไว้อยู่บ้าน หนัง เพราะว่าผมวันหนึ่งเราทำได้1แล้วก็ไปเก็บค้าง เก็บค้าง นี่วิ่งมาส่ง quest ขยะที่ได้ก็ประมาณนี้ครับ นิดหน่อย แต่นี้มาก็100,000วันนี้ไม่ได้ใบบอสนะ ไม่เป็นไรครับ ไม่ซีเรียส เมื่อกี้ 4 5 ตัวละ 6 ตัว 7 ตัว 7 ตัวก็ได้อีก 1,400 นะครับ โอเค episode นี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ ขยันทำค่า con กันเนาะ หวังว่าทุกคนจะ 300 กันไวๆนะครับ ใช้เวลาไม่น่าเกิน เดือนหนึ่งหรือ 2 เดือนนะ ประมาณนี้ ลองดู ถ้าเกิด ขยันก็ผมก็ อาจจะได้เยอะ เพราะว่า quest ตรงนี้ผมก็ บางวันผมก็ไม่ได้มาทำ แต่พักหลังๆผมจะมาทำบ่อยเพราะผมอยากได้ con เยอะๆโอเคครับ งั้นวันนี้ลากันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ